ครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือเรียกว่าสั้นว่า e-book นะครับ นะท่านเคยทำกันหรือเปล่าหนังสือ e-book สักเล่มหนึ่งนะวันนี้ถ้าอยากเรียนรู้ตามผมไปครับเรียนรู้วิธีการทำ e-book สวยๆกันครับ e-book นะครับหน้าตาอย่างนี้นะครับ
โอ้ย เอาซะงงเลยนะอาจารย์ก๊อต ไปเที่ยวโคราชกันเถิดจะนำเปิดไปดูพี่ไม้ พี่ไม้แล้วเขามีใส่งามอาศัยงามเขามีแต่งามใหญ่ใหญ่รากปล่อยแล้วก็ห้อยระยาเข้าทานาดูเจนักดี นาดูเจนักดี จวดจ้าเด้อ
วิธีการในการ สร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือเรียกว่า e-book นะครับ โดยใช้โปรแกรม Flip Album Vista Pro นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราสามารถ นำไปใช้งานสำหรับออกแบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ข้อดีของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ก็คือมัน ประหยัดไม่ต้องใช้กระดาษไม่ต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการ ในการติดตั้งแล้วก็ เรียนรู้เครื่องมือในการใช้โปรแกรม Flip Album กันนะครับ ไม่รอช้าเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการในการติดตั้ง นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมี โปรแกรม โปรแกรมสำหรับให้พวกเราได้ได้นำไปใช้นะครับ อันดับแรกก็ไปที่ โฟลเดอร์ของ โปรแกรมนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ในโฟลเดอร์ของโปรแกรมเลยนะครับ จะมีอยู่สี่ไฟล์ four fab seven serial number serial number แล้วก็ World Wide Web ตัวนี้แต่ตัวที่เราจะใช้ในการ ติดตั้งโปรแกรมก็คือตัวนี้ นะครับ นี่คือนี่คือตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวที่สองก็คือ หลังจากติดตั้งแล้วเราจะใช้ตัวนี้นะครับ serial number นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกที่ ตัวโปรติดตั้งโปรแกรมนะครับ ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้ง โปรแกรมจะถามว่าติดตั้งลงเครื่องหรือเปล่า ก็กด yes ไปครับ ก็จะเขาทำการติดตั้งจนเสร็จ รอสักแป๊บหนึ่งอยู่ที่ความเร็วของเครื่องของแต่ละคนนะครับ ซึ่งเร็วช้าไม่เท่ากันนะครับเขาก็จะทำการติดตั้งโปรแกรมจนเสร็จนะครับในช่วงนี้ก็ให้คลิก next ไปเรื่อยๆนะครับ next อย่างผมมีแล้วก็ให้ทำการผมติดตั้งแล้วก็ next ไปนะครับ เป็นโปรแกรม next อย่างนี้ อันนี้ก็ทำการติดตั้งลงลงในเครื่องนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นก็จะมีคำว่า finish นะครับ ให้เราคลิกคำว่า finish อันนี้เป็นการติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ในกระบวนการของการใช้งานนะครับ ให้เราต้องเป็นการติดตั้งตัวเต็มนะครับ ตัวเต็มที่เป็นโดยผ่าน serial number นะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัว serial number หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะมีเลขจำนวน หก ชุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เลขจำนวน หก ชุดตรงนี้ เราจะนำตรงนี้ไปสำหรับเอาไปใส่สำหรับแคลกหรือการทำให้เป็นตัวเต็มนะครับ หลังจากที่ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้ว โปรแกรมมีไอคอนสำหรับเข้าโปรแกรมอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของเรา ให้ทำทำการใส่ serial number โดยการดับเบิลคลิกที่โปรแกรมนะครับนะในช่วงนี้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยติดตั้งโปรแกรม จะต้องลง serial number จำนวน หก ชุดนี้ โดยการคัดลอกนะครับ คัดลอกให้ทำแถบ แล้วก็ Copy แล้ววางไปทีละช่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมด หก ช่วงนะครับ นี่คืออขั้นของการลงโปรแกรม Flip Album Vista Pro นะครับ